ตอนนี้กำลังต้มให้กระดูกไก่หรือว่าโครงไก่เพิ่นเปื่อยๆก่อนเนาะค่ะให้สุกกว่านี้แล้วก็เปื่อยๆเนาะค่ะใครมีหัวไชเท้าก็ใส่เนาะค่ะก็ใส่ไปเด้อหัวไชเท้าเนาะค่ะแต่ว่าแม่จ๋าที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ กำที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ เลยจ้า นี่นะคะ เมนูที่แม่จ๋าทำให้น้องพาขวัญอย่าเอามือมาจับสิลูกนี่จ้าต้มก๋วยจั๊บของเราเนาะค่ะ เพิ่นสิกินแต่เส้นเนาะค่ะเส้นกับน้ำเนาะอันนี้ไก่เนาะค่ะแต่ว่าแม่จ๋าก็เป็นน้ำซุปไก่อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
อ้าว
อันนี้เป็นผักชีนิดหน่อยเนาะค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะอร่อยจ้านี่คนรออร่อย <laughs> อู้เยี่ยมขอบคุณค่ะได้ลูก บ๊ายบาย <laughs> กินของเราค่ะ พร้อมกินหรือยังคะ
พร้อมกินแล้วค่ะ
ค่ะน้องพาลืมไหมคะมื้อนี้ลืมลืมหัวไชเท้ากับบ่ได้ใส่เนาะค่ะค่ะมีหัวไชเท้ากำลังเดือดบุดบุดอยู่เนาะค่ะเนาะแม่จ๋าสิต้มอันก๋วยจั๊บเนาะค่ะเมนูง่ายๆแต่ว่าเด็กน้อยสิมักเนาะค่ะเพิ่นสิกินง่ายเป็นเส้นเป็นหยังเนาะไปค่ะแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะกำลังต้มอยู่นะขวัญเขาก็จะชอบประมาณนี้เนาะค่ะ แซ่บๆจ้า
คุณแม่คะขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งมากลูกกินได้เลยค่ะ ชิมดูซิอร่อยไหมผักชีไปเด้อนี่เนาะค่ะ อึ๊บนี่เนาะค่ะแต่ว่าใส่รากผักไอ้ตองโอไปแล้วเนาะค่ะนี่จ้า เขาต้มน้ำซุปเนาะค่ะอันฟองน้ำกินของเราค่ะ พร้อมกินหรือยังคะ
พร้อมกินแล้วค่ะ
ค่ะน้องพา เยี่ยมขอบคุณค่ะได้ลูก บ๊ายบาย <laughs> ค่ะมื้อนี้หลังจากมาจากตลาดเนาะค่ะแม่จ๋ากสิได้อิหยังหลายอย่างมาเนาะได้หน่อไม้มาต้มเนาะค่ะแล้วก็กำลังเฮ็ดเมนูให้น้องข้าวกันเด้อนี่เนาะค่ะกำลังเดือดบุดบุดอยู่เนาะค่ะเนาะแม่จ๋าสิต้มอันก๋วยจั๊บเนาะค่ะเมนูง่ายๆแต่ว่าเด็กน้อยสิมักเนาะค่ะเพิ่นสิกินง่ายเป็นเส้นเป็นหยังเนาะไปค่ะแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะกำลังต้มอยู่นะกินของเราค่ะ พร้อมกินหรือยังคะ
พร้อมกินแล้วค่ะ
ค่ะน้องพาเฮาสิเฮ็ดเนาะค่ะบางที่ก็เป็นไก่หรือว่าเป็นกระดูกหมูก็ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิมักกระดูกหมูแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าขอจัดโครงไก่นะจ้าโครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะเฮาสิเฮ็ดเนาะค่ะบางที่ก็เป็นไก่หรือว่าเป็นกระดูกหมูก็ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิมักกระดูกหมูแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าขอจัดโครงไก่นะจ้าโครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะจ้านี่เนาะค่ะอันนี้แม่จ๋ากำลังต้มอันนี้เป็นโครงไก่เด้อค่ะมีโครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะแม่จ๋าจะใช้เป็น อ่าโครงไก่นะจ้าวันนี้แล้ว
มันร้อนนะ
วันนี้แม่จ๋าทำเป็นเส้นใหญ่เนาะค่ะอันนี้แม่จ๋าเฮ็ดเป็นเส้นใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเส้นใหญ่เนาะค่ะ มันจะมีเส้นหน่อยครับลืมไหมค่ะมื้อนี้ลืมลืมหัวไชเท้ากับบ่ได้ใส่เนาะค่ะค่ะมีหัวไชเท้าเลยจ้า นี่นะคะเมนูที่แม่จ๋าทำให้น้องพาขวัญอย่าเอามือมาจับสิลูกนี่จ้าต้มก๋วยจั๊บของเราเนาะค่ะ เพิ่นสิกินแต่เส้นเนาะค่ะแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะค่ะบางที่ก็เป็นไก่หรือว่าเป็นกระดูกหมูก็ได้เนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิมักกระดูกหมูแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าขอจัดโครงไก่นะจ้า โครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะกำลังเดือดวุดวุดอยู่เนาะค่ะเนาะแม่จ๋าสิต้มอันก๋วยจั๊บเนาะค่ะเมนูง่ายๆแต่ว่าเด็กน้อยสิมักเนาะค่ะเพิ่นสิกินง่ายเป็นเส้นเป็นหยังเนาะไปค่ะแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะกำลังต้มอยู่นะ
มันร้อนนะ
วันนี้แม่จ๋าทำเป็นเส้นใหญ่เนาะค่ะอันนี้แม่จ๋าเฮ็ดเป็นเส้นใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเส้นใหญ่เนาะค่ะ มันจะมีเส้นน้อยกว่าอร่อย <laughs> นี่กับเส้นใหญ่เนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าเฮ็ดเส้นใหญ่เด้อค่ะให้น้องพาขวัญกินนะคะ
คนแดง
ยกขึ้นมาแบบนี้ให้มันเย็นก่อนลูกเย็นยัง เป่าโอเค เลยจ้า นี่นะคะเมนูที่แม่จ๋าทำให้น้องพาขวัญอย่าเอามือมาจับสิลูกนี่จ้าต้มก๋วยจั๊บของเราเนาะค่ะ เพิ่นสิกินแต่เส้นเนาะค่ะนะจ๊ะนี่เนาะค่ะอันนี้แม่จ๋ากำลังต้มอันนี้เป็นโครงไก่เด้อค่ะมีโครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะแม่จ๋าจะใช้เป็น อ่าโครงไก่นะจ๊ะวันนี้เราจะใส่เป็นรสดีหรือว่าขนอก็ได้เนาะค่ะ ขนอก้อนก็ใส่ไปแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวรอให้ไก่เปื่อยก่อนเนาะค่ะแล้วแม่จ๋ากะสิตักไปให้น้องพาขวัญกินผักชีไปเด้อนี่เนาะค่ะ อึ๊บนี่เนาะค่ะแต่ว่าใส่รากผักไอ้ตองโอไปแล้วเนาะค่ะนี่จ้า เขาต้มน้ำซุปเนาะค่ะอันฟองน้ำขวัญเขาก็จะชอบประมาณนี้เนาะค่ะแซ่บๆจ้า
คุณแม่คะขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งมากลูกกินได้เลยค่ะ ชิมดูซิอร่อยไหมอู้เยี่ยมขอบคุณค่ะได้ลูก
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย <laughs> เอาน้ำซุปกับสิหวานไปอีกเนาะ อันนี้แม่จ๋าใส่ แต่รากผักชีก็รากผักตองโอเนาะค่ะแล้วก็ อ่าเครื่องปรุงรสนิดหน่อยเนาะค่ะผงปรุงรสเนาะ <laughs>
อืม
กินของเราค่ะ พร้อมกินหรือยังคะ
พร้อมกินแล้วค่ะ
ค่ะน้องพากินของเราค่ะ พร้อมกินหรือยังคะ
พร้อมกินแล้วค่ะ
ค่ะน้องพานี่กับเส้นใหญ่เนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าเฮ็ดเส้นใหญ่เด้อค่ะให้น้องพาขวัญกินนะคะ
คนแดง
ยกขึ้นมาแบบนี้ให้มันเย็นก่อนลูกเย็นยัง เป่าโอเค กำที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋ากะสิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นจะได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ ค่ะตอนนี้แม่จ๋าก็ลืมใส่อันรากผักชีไปเนาะค่ะแม่จ๋าน่ะสิใส่รากนะจ๊ะนี่เนาะค่ะอันนี้แม่จ๋ากำลังต้มอันนี้เป็นโครงไก่ด้วยค่ะนี่โครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะแม่จ๋าจะใช้เป็น อ่าโครงไก่นะจ๊ะวันนี้แล้ว ค่ะมื้อนี้หลังจากมาจากตลาดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิได้อิหยังหลายอย่างมาเนาะได้หน่อไม้มาต้มเนาะค่ะแล้วก็กำลังเฮ็ดเมนูให้น้องข้าวขวัญเด้อนี่เนาะค่ะกำที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ ค่ะตอนนี้แม่จ๋าก็ลืมใส่อันรากผักชีไปเนาะค่ะแม่จ๋าน่ะสิใส่รากค่ะตอนนี้แม่จ๋าก็ลืมใส่อันรากผักชีไปเนาะค่ะแม่จ๋าน่ะสิใส่รากตอนนี้กำลังต้มให้กระดูกไก่หรือว่าโครงไก่เพิ่นไปเปื่อยก่อนเนาะค่ะให้สุกกว่านี้แล้วก็ไปเปื่อยเนาะค่ะใครมีหัวไชเท้าก็ใส่เนาะค่ะก็ใส่ไปเด้อหัวไชเท้าเนาะค่ะแต่ว่าแม่จ๋าที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ ครับลืมนะคะมื้อนี้ลืมลืมหัวไชเท้ากับบ่ได้ใส่เนาะค่ะค่ะมีหัวไชเท้าช้อนออกให้หมดเลยนะจ้า นี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้เนาะแม่จ๋าเฮ็ดให้น้องพาขวัญเดี๋ยวสิพาน้องพาขวัญอ่ากินเนาะค่ะแม่จ๋าใส่เป็นรสดีหรือว่าขนอก็ได้เนาะค่ะ ขนอก้อนก็ใส่ไปแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวรอให้ไก่เปื่อยก่อนเนาะค่ะแล้วแม่จ๋ากะสิตักไปให้น้องพาขวัญกิน เยี่ยมขอบคุณค่ะเลยลูก บ๊ายบาย <laughs> ช้อนออกให้หมดเลยนะจ้า นี่เนาะค่ะก็สิประมาณนี้เนาะแม่จ๋าเฮ็ดให้น้องพาขวัญเดี๋ยวสิพาน้องพาขวัญอ่ากินเนาะค่ะ กำลังเดือดวุดวุดอยู่เนาะค่ะเนาะแม่จ๋าสิต้มอันก๋วยจับเนาะค่ะเมนูง่ายๆแต่ว่าเด็กน้อยสิมักเนาะค่ะเพิ่นสิกินง่ายเป็นเส้นเป็นหยังเนาะไปค่ะแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะกำลังต้มอยู่แล้วลืมแม่ค่ะมื้อนี้ลืมลืมหัวไชเท้ากับบ่ได้ใส่เนาะค่ะค่ะมีหัวไชเท้าที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ เส้นกับน้ำเนาะอันนี้ไก่เนาะค่ะแต่ว่าแม่จ๋าก็เป็นน้ำซุปไก่อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
อ้าว
อันนี้เป็นผักชีนิดหน่อยเนาะค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะอร่อยจ้านี่คนรอ ค่ะมื้อนี้หลังจากมาจากตลาดเนาะค่ะแม่จ๋าก็สิได้อิหยังหลายอย่างมาเนาะได้หน่อไม้มาต้มเนาะค่ะแล้วก็กำลังเฮ็ดเมนูให้น้องข้าวขวัญเด้อนี่เนาะค่ะกำที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋าก็สิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ ครับลืมไหมคะมื้อนี้ลืมลืมหัวไชเท้ากับบ่ได้ใส่เนาะค่ะค่ะมีหัวไชเท้า
มันร้อนนะ
วันนี้แม่จ๋าทำเป็นเส้นใหญ่เนาะค่ะ อันนี้แม่จ๋าเห็ดเป็นเส้นใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องเส้นใหญ่เนาะค่ะ
อ่า
มันจะมีเส้นน้อยกว่านี้กับเส้นใหญ่เนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าเห็ดเส้นใหญ่เด้อค่ะ ให้น้องพาขวัญกินนะคะ
อ่า ส่วนแดง
ยกขึ้นมาแบบนี้ให้มันเย็นก่อนลูกเย็นยาง เป่าโอเค ขวัญเขาก็จะชอบประมาณนี้เนาะค่ะแซ่บๆจ้า
คุณแม่คะขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งมากลูกกินได้เลยค่ะ ชิมดูซิอร่อยไหมนะจ๊ะนี่เนาะค่ะ อันนี้แม่จ๋ากำลังต้ม อันนี้เป็นโครงไก่เด้อค่ะมีโครงไก่แล้วก็ปีกบนไก่เนาะค่ะแม่จ๋าจะใช้เป็น อ่าโครงไก่นะจ๊ะวันนี้แล้วตอนนี้กำลังต้มให้กระดูกไก่หรือว่าโครงไก่เพิ่นไปเปื่อยก่อนเนาะค่ะให้สุกกว่านี้แล้วก็ไปเปื่อยเนาะค่ะใครมีหัวไชเท้าก็ใช้เนาะค่ะก็ใส่ไปเด้อหัวไชเท้าเนาะค่ะแต่ว่าแม่จ๋า
มันร้อนนะ
วันนี้แม่จ๋าทำเป็นเส้นใหญ่เนาะค่ะ อันนี้แม่จ๋าเห็ดเป็นเส้นใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องเส้นใหญ่เนาะค่ะ
อ่า
มันจะมีเส้นน้อยกว่าลืมนะคะมื้อนี้ลืมลืมหัวไชเท้ากับบ่ได้ใส่เนาะค่ะค่ะมีหัวไชเท้าที่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่จ๋ากะสิช้อนออกเนาะสิตักออกให้เบิดเด้อจ้า ไม่ให้เหลืออยู่ในหม้อเนาะค่ะน้ำเพิ่นสิได้ใสเนาะน้ำซุปจะได้ใสๆจ้าแซ่บๆค่ะ ขวัญเขาก็จะชอบประมาณนี้เนาะค่ะ แซ่บๆจ้า
คุณแม่คะขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งมากลูกกินได้เลยค่ะ ชิมดูซิอร่อยไหม กำลังเดือดบุดบุดอยู่เนาะค่ะเนาะแม่จ๋าสิต้มอันก๋วยจับเนาะค่ะเมนูง่ายๆแต่ว่าเด็กน้อยสิมักเนาะค่ะเพิ่นสิกินง่ายเป็นเส้นเป็นหยังเนาะไปค่ะแม่จ๋าสิพาไปเบิ่งเนาะกำลังต้มอยู่เส้นกับน้ำเนาะอันนี้